You're listening to Oncle Jazz.
ค่ะและนี่เป็น essential bag นะคะ ที่แบบต้องพกไปไหนทุกที่เป็นกระเป๋ากันตายที่ไม่ว่าที่ไหนก็จะต้องเอาไป จริงๆชีวิตประจำวันก็เอาไปนะ <laughs> แต่เป็นกระเป๋าที่ต้องมีต้องมีมากๆนะคะ ไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปข้างในคือทุกอย่างเขียว <laughs> หยุดเขียวกี่โมงนะคะ อย่างแรกเลยกระเป๋าอันนี้มาจากร้านอะไรเอ่ย Smile Time นะคะ Studio น่ารักมากเลยใส่ได้เยอะด้วยนะคะ สีน่ารัก แล้วก็อันนี้เลยขาดไม่ได้นะคะ ก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ลามูเน่เนาะก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่แบบกลิ่นหอมละมุนมาก คือลืมภาพ คือลืมภาพแอลกอฮอล์แบบกลิ่นฉุนๆได้เลยอะ่ะ คือนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่แบบไว้ใช้ล้างมือนะคะ แล้วแบบโอ้ยมันหอมมาก มันหอมละมุน แล้วก็ให้แอลกอฮอล์มาถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือใช้แล้วอ่ะมือสะอาดมือหอมแล้วก็กลิ่นไม่ฉุน และกลิ่นหอมติดมือมาก คือเคยใช้แล้วใช้แล้วก็แบบคนก็ทักว่าเหมือนฉีดน้ำหอมอะไรอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วคือแบบว่าฉีดอันนี้แล้วคือกลิ่นหอมละมุนติดมือมาก มันจะเป็นกลิ่น feel แบบแป้งเด็กนะคะ อันนี้ใช้เป็น powder of leaf เนาะ ก็เป็นกลิ่นหอมแป้งเด็กหอมสะอาดแบบหอมนัวมาก หอมแล้วหอมติดมือ อันนี้ชอบชอบมาก โอเค ยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> นะคะ อ่ะ ไปไปดูกันข้างใน <laughs> มีอะไรบ้าง อันนี้คือเรียวๆเลยนะ คือ ยัดแน่นเลย โอเค ไป ว้าย ทำไมน้องน้องดุ้ง โอเค เอาเป็นว่าอันไหนเปิดอันไหนได้หยิบอันไหนเอาอันนั้นละกันนะคะ โอเค อย่างแรกเลยโหอันแรกเขียวไม่หยุดเขียวนะคะ อันนี้เป็นวิกอินเดียนะคะ ก็คือก็ก็ก็เหมือนวิกบ้านเราแต่เป็นยี่ห้อวิกอินเดีย นะคะ ต่อมาลิปนะคะ ลิปอันลิปเปลี่ยนสีของชามิสนะคะนี่มีอะไรอีกอ่ะ <laughs> น้ำตาเทียมนะคะ อันนี้น้ำตาเทียมญี่ปุ่นเย็นๆนะคะ แล้วก็แบบเหมือนป้องกันแสงสีฟ้าด้วย something โอเค อันนี้ <laughs> โอเค อันนี้เป็นยาดมนะคะ เป็น balm ยาดมของลามูเน่นะคะ ก็แบบเป็น balm อย่างนี้ ชึบนี่ เป็นกลิ่นแบบกลิ่นอโรมาอะไรเงี้ย หอมมาก แทนแบบแทนยาดมแล้วก็เนี่ยเนี่ยใช้ทาขมับทาอะไรเงี้ยค่ะ ทาตามข้ออะไรเงี้ยได้หมดเลย ก็คือแบบเวลาแบบปวดหัวเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบแม้แบบแมลงสัตว์กัดต่อยก็คือแบบพกอันเนี้ยไว้ทาก็คือดีช่วย essential มาก ทำได้ทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะอ๋ออันนี้แบบเป็นกลิ่นยูสุเนาะ จริงๆเขาจะมีแบบที่เป็นลาเวนเดอร์ด้วย แต่ว่าอันนี้ก็จะพกมาเป็นยูสุนะคะ ต่อมาว้าย <laughs> จะเปลี่ยนกันอันนี้เป็นเป็นซองยานะคะ เป็นแบบว่ายาที่เหมือนจะต้องมี ถ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวไหนคือควรจะมี เนาะกระป๋องกระป๋องกระปุกกระป๋องยาต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ Eno เอ่อ Air X ใดๆนะคะ ยาแบบประมาณว่าเป็นยาที่เราจะได้กินบ่อยๆง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีผงถ่านเนาะขอขออนุญาตไม่เอาออกมานะคะยาแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีหลายอย่างนะเป็นยาที่เหมือนว่า เออเขาใช้ฉุกเฉินต่างๆนะคะ นี่เป็นแบบนี้เนาะแต่จริงๆอ่ะก็จะมีแบบกล่องยาด้วยแต่ว่าก็จะแยกกันนะคะเพราะว่าอันไหนยาเยอะจะมีแบบยาแก้ปวดยาหนุนยานี่โอเค และนี่สำหรับ สาวซุ่มซ่ามใดๆนะคะก็เป็นแบบเออเขาเรียกนะ cotton bud เออเป็นแบบ cotton bud แล้วก็มีแอลกอฮอล์ข้างในไว้แบบเช็ดนู่นเช็ดนี่นะคะเผื่อแบบเป็นแผลกระจุกกระจิบก็คือเช็ดได้เลยนะคะ เออนี่คือไม่ได้เรียงหมวดนะ <laughs> เพราะว่าหยิบอันไหนได้ก็หยิบโอเคอ่ะแล้วนี่ก็เป็นอ่าแบบสมมติเผื่อล้างนงล้างหน้าแล้วก็พกไว้นะคะเป็นของ Kiehl's Nose เป็นมอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดนะเผื่อแบบแต่งนงแต่งหน้าเปลี่ยนแบบล้างหน้าอะไรเงี้ยไม่ไหวก็พยายามจะแบบเติมกันแดดเติมมอยเจอไรเซอร์ไว้ก็เป็นแบบสองนะคะ อ่า แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้ <laughs> ยังไม่หมดกับกันแดดนะคะนี่ก็เผื่อเผื่อเผื่อหน้าหมองระหว่างวันก็จะเป็นตัว Canmake นะคะเป็นกันแดดอีกแล้วเป็นกันแดดเจลนะคะอู้ให้ เอส พี เอฟ ห้าสิบด้วย อันนี้คือแบบปกติเป็นคนแบบผิวหมองง่ายระหว่างวันก็ผิวหมองง่ายอะไรเงี้ยก็เลยจะชอบใช้อันนี้ค่ะที่มันแบบเป็นสีเขียวๆอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ bright up ขึ้นมาหน่อยแล้วแบบบางครั้งหน้ามันจะแดงๆเวลาโดนแดดอ่ะอืม อ่ะ คิ้วเคิ้ลใดๆนะบ้านคิ้วนะคะก็จะเป็นอันนี้เออของอะไรนะ อ่า Soap and Glory นะคะก็เป็นที่เขียนคิ้วนะคะแล้วก็เป็นมาสคาร่าของแบบ Benefit เนาะเลื่อนเลื่อนลายไปหมดแล้ว โอเค <laughs> กาบิคอนโอเคยากาบิคอนแก้แก้กรดไหลย้อน ชาวพาสเตอร์นะคะต้องมีเป็นแผลเยอะเนาะ อ่าอันนี้เป็นของ Rare Beauty นะคะไว้เติมกุบกิ๊บกุบใจ อ่าอันนี้อันนี้ของชอบนี่ของชอบอันนี้เป็นน้ำหอมนะคะเป็นน้ำหอมพกพาของ Ramune เหมือนกันนะคะเป็นน้ำหอมกลิ่นทูลี่แคร์นะเป็นกลิ่นแบบหอมนุ่มๆหอมละมุน คอยดูเหมือนได้ยินเสียงแม่เนาะเป็นกลิ่นที่หอมนุ่มๆหอมละมุนแบบหอมมากเป็นแบบกลิ่นแป้งเด็กนะคะคือใช้คู่กับแอลกอฮอล์เมื่อกี้แล้วก็ฉีดอันเนี้ยจริงๆมันคนละกลิ่นนะแต่ว่าฉีดแล้วกลิ่นไม่ตีกันเลยฉีดแล้วก็ยังได้กลิ่นแบบกลิ่นหอมแป้งหอมสะอาดหอมคือเดินไปไหนก็คือหอมนุ่มแล้วก็เป็นหอมที่ไม่ไม่เวียนหัวชาวบ้านด้วยนะ <laughs> เอ่อเราอยู่กับใครก็ได้ทุกคนก็จะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่เวียนหัวแล้วก็อยู่กับเราได้นะคะแล้วก็แอบแอบว่าแบบว้าไม่ได้ฉีดน้ำหอมเลย <laughs> เนี่ยค่ะอันนี้เป็นไซส์สิบมิลนะคะแบบพกพาได้จริงๆเขาก็จะมีเหมือนไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ด้วยสามสิบมิลนะคะนี่ นี่ก็คือมั่วไปเรื่อยเลยนะ สลับสลับโหมดไปหมดเลยนะ อันนี้เป็นลิปของ Charlotte Tilbury ค่ะ สี Pillow Talk เนาะเป็นลิปจิ๋วใกล้ๆแล้วใกล้แล้วใกล้ น้ำตาเทียม น้ำตาเทียมแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ และอันนี้มาจากไหนอันสุดท้ายเป็นนี้ อันนี้ไว้แบบไว้ปัดขนตาใดๆนะคะสำหรับคนที่ต่อขนตาเวลาบางครั้งขนตามันจะแบบพันใช่ไหมโอเคจะหมดแล้วจะหมดแล้ว และก็สุดท้ายอะไรนะกิฟแบบบิงซูบิงอะไรนะไม่ใช่บิงซูจีซูจีใจอ่ะเก็บไว้นะคะ แล้วก็อ่ะอันนี้ไม่บอกอันนี้ไม่บอกอันนี้อันนี้เขาอุบไว้ก่อนเป็นบางอย่างที่ดีมากๆนะคะเอาไว้แบบแต่งหน้าแต่ไม่บอกว่าคืออะไรเดี๋ยวพอเอ่อโอกาสหน้าจะมารีวิวไม่บอกหรอก <laughs> ทำทำไมโอเคหมดแล้วนะคะน้องคือแน่นมากเห็นปะพกแบบบอกเลยว่าทุกอย่างจำเป็นหมดต้องมีของมันต้องมีมีไว้ก่อนมีไว้กันเหนียวนะคะแล้วก็ใส่ได้คุ้มค่ามาก